花母鸡太太的两只蛋 ไข่สองฟองของคุณแม่ไก่ 花母鸡太太卸了两只圆滚滚的鸡蛋 คุณแม่ไก่วางไข่สองฟอง กลมกลมเกลี้ยงเกลา 花母鸡太太孵小鸡很辛苦，瘦了好多。คุณแม่ไก่ทำงานหนักเพื่อฟักไข่ นางจึงซูบผอมไปมาก 他们笑着说：“一二三，我们一起出壳吧。”พวกเขาหัวเราะและพูดว่า หนึ่ง สอง สาม พวกเราออกจากเปลือกไข่ด้วยกัน 只听见咔嚓一声，他俩一起挤破了蛋壳。花母鸡太太可高兴了。ได้ยินเสียงคลิก ลูกไก่ทั้งสองก็ทุบเปลือกไข่พร้อมกัน คุณแม่ไก่มีความสุขมากเลย 日子一天一天地过去，两只小鸡慢慢地长大了。一只是白母鸡，它经常帮助妈妈找小虫子吃ในแต่ละวันลูกไก่ทั้งสองเติบโตอย่างช้าๆ ตัวหนึ่งเป็นแม่ไก่สีขาว เธอมักจะช่วยแม่หาแมลงตัวน้อยกิน 另一只是花公鸡，它生气地守卫在妈妈身边。狐狸只能离它们远远的。อีกตัวหนึ่งเป็นไก่ลายดอก ซึ่งยืนเฝ้าอยู่ข้างแม่ของมัน สุนัขจิ้งจอกทำได้แค่อยู่ห่างๆจากพวกมันเท่านั้น 花母鸡太太真高兴，她有一对好儿女。คุณแม่ไก่มีความสุขมาก เธอมีลูกชายหญิงที่ดีคู่หนึ่ง ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ